นี่คือ Among Us ฉบับ 3D ซึ่งเราสามารถเล่นเกมนี้ได้กับเพื่อนหลาย ๆ คน และผมก็ลงมาเล่นคนเดียวเพราะไม่มีเพื่อน ใช่ เริ่มมาตาแรกโดยหลังจากโหลดมาผมก็ได้เป็น Imposter หรือฆาตกรนั่นเอง คู่กับสีชมพูสุดหวานแหวว แน่นอนว่าสีชมพูไล่ฆ่าสีน้ำเงินแต่ก็ไม่ทัน ถูกกดโหวตและส่งออกจากยานไปทันที ทั้งๆที่เราอยู่ในวิหาร แล้วมันออกมาจากยานได้ไง ใช่ แล้วผมก็สงสัยว่าไอ้ปุ่มนี้คืออะไรโดยที่ไม่ได้อ่าน แล้วก็แน่นอนครับมันเป็นปุ่มมุดท่อไปล่อเธอ ต่อหน้าทุกคน ทุกคนเห็นกันหมดและกดโหวตด้วยความแถของผมผมเลยพิมพ์ว่าสีแดงมันเป็นฆาตกร แล้วก็มีคนเชื่อผมด้วย แล้วก็สีแดงก็โดนโหวตออกไป แน่นอน หลังจากผมรอดมาได้ผมก็จะหาคนฆ่าหน่อยสักคนถึงจะแพ้แต่ก็ได้ฆ่าคนแล้ววะ ผมลอยสีฟ้าและสีส้มไปไกลๆ และทำการหวดสีเขียวด้วยแม่ไม้คมแฝกหลังจากมันตายผมก็จะได้รีบหนีและรอโบยคนอื่นว่าผมไม่ใช่ฆาตกร แต่ในขณะที่ผมหนีนั่นเอง ผมก็นึกว่าเราต้องฆ่าคนหลาย ๆ คนแต่ไม่ ผมชนะโดยที่ไม่รู้เลยว่าชนะได้ไง